ดูครับสารภาพ
อ่า วันนี้มีอะไรให้พี่น้องดูค่ะ คนหล่อค่ะ วันนี้คนหล่อค่ะ ร้อยเกือบเมียมาใส่ค่ะ <laughs>
ข้างหนึ่งครับ
โอ้ย
ดูรองเท้าผมครับ
อ่า
อ๋อ รองเท้านี่มัน
ไม้คุณ
หมาหมาคาบ หมาคาบ
คุณเปลี่ยนสไตล์เหรอคะ
เออ
คุณเปลี่ยนสไตล์เหรอ
หมาคาบครับ
โอ้ย คนหล่อผู้ดีตางามผู้สาวเลยสิ
หมาคาบเกือบเข้าป่าบักนัด
เซินหนีหมดเนาะผู้สาวเซินหนีหมดซะเนาะ
เห็นแต่อั่น ตื่นมายามเช้าเห็นแต่กิ่งเดียวครับ อยู่รีสอร์ทเมื่อคืนนี่
เจ้า <laughs>
ฮะ
เจ้าไปลักหยังของผู้ใดมาก็คือมาลักคืนไปฮะแต่เหลียตนเนาะ
จั่งว่า
โอ้ยชีวิต
ชีวิตร่อนเร่ครับพี่น้องเอ้ย พเนจรไป หนแห่งใด
เกือบกระเทขนาด เปลี่ยน เปลี่ยนสไตล์ใหม่ค่ะ เปลี่ยนสไตล์ใหม่ <laughs> ข้างหนึ่งเป็นรองเท้า ข้างหนึ่งเป็นเกิบแตะค่ะ
ใส่จั่งใดเนี่ย เอาเปิดให้แหน่
อ๋อเปิดน้ำจิ้มก็ยังไม่เป็นอีกเนาะกินข้าวจั่งใดอ๋อ
เอ้า พรชัยไปไสวะ
นอกไอ้
ฮะ
เอิ้งระดาวนะพาผู้บ่าวนั่งกินข้าวค่ะพาผู้บ่าวนั่งกินข้าววันนี้ได้อะไรกิน เอิ้นผู้สาวกินข้าวนำแหน่
มาเด้อผู้สาวเด้อ
กินข้าวกับข้าวมันไก่กินแซ่บผู้เดียวแหมเบิ่งแหน่คลาสสิกขนาดเกิบก็พอเกิบ โอ้ย เป็นตาเหลียตนเนาะ โอ้ย ผู้บ่าวนี่เนาะ ผู้ดีตางามเนาะ ใส่เกิบคนละข้าง <laughs> ใส่เกิบคนละข้างผู้ดีตางาม อืม ผู้ดีตางามใส่เกิบคนละข้างคนละคู่ ใจบ่ได้รองตีนซื่อๆอื
นี่ล่ะ ใส่เกิบ
ม ผู้สาวเอ้ยซื้อเกิบมาฝากเลาแหน่เด้อ
คิดฮอดอีหล่าแรงแล้ว
เหลียโตนเลาเบิ่ง โอ้ย
บ่ได้ไปหาอีหล่าโดนแล้ว
ไปก็ไปเถอะแหม รถก็มีอยู่แหมบ่ได้ย่างคือแต่สมัยแต่เก่าเดะล่ะ แต่กี้ย่างเอา ขี่รถไปบ่พอสามชั่วโมงดอกฮอด
เช้า
หืม
เมื่อเช้ามีโปรเจกต์ใหญ่ครับโทรมา ขุดบ่อสิบไร่ครับ ถ้าได้งานนี้ก็ งานที่ใหญ่ที่สุดของซุปเปอร์ยาวที่เคยทำมาเลยครับ ทำสนามเจ็ตสกี สิบไร่ครับพี่น้อง เดี๋ยวเราไปมันกัน
<laughs>
ไม่ใช่หรอกเขาจะกินหรอ
หืม
ขุดบ่อสนามเจ็ตสกี สิบไร่ ถ้าได้ก็คือ สุดยอดครับ เป็นงานที่ใหญ่ที่สุดเท่าที่เคยทำมาเลยแหละ เป็นงานชาวบ้านนะ งานของผู้ ผู้เจ้าของโครงการ รายใหญ่ครับ บ่อสิบไร่ลึกสามเมตร ป้าดว สิบไร่พี่น้อง เนี่ยแปลงนี้ประมาณ คุณเหรอเนาะ พี่เราสิบไร่ พอขี่เจ็ตสกีได้ว่าสิบไร่
ต้องสิบไร่เนาะ กว้างอยู่เด้อ ถ้าได้งานนี้ก็ขอบพระคุณมากๆค่ะ ผู้ที่ว่าจ้างมาค่ะ
ขอให้ได้ก่อน
ขอให้ได้ก่อน <laughs> แต่ตอนนี้ค่ะ พญาว่ามีเกือบใส่ค่ะหมาคาบเกือบเข้าป่าบักนัดค่ะ <laughs>
งานของ เอฟ ซี เขาติดตามเราใน YouTube ครับ ติดตามผลงานเราใน YouTube ก็เลยโครงการโปรเจกต์ใหญ่ ก็เลยจะให้ ไว้วางใจทีมงานของเราครับ ไป ทำสระ สนามเจ็ตสกี
มาดูท่านสารวัตรค่ะ เก็บงานค่ะ ทางด้านนี้ค่ะ นี่ค่ะ พุดโคกน้องหน้าค่ะนี่ พาไปดูใกล้ๆค่ะ ตรงนั้นจะเป็นคลองค่ะ ข้างบนก็ อ่า เป็นคลองรูป อ่า ดวงจันทร์ค่ะ ครึ่งเสี้ยวค่ะ ข้างบนนู่นค่ะ ก็ต่อมาค่ะ ปุ๊บปุ๊บปุ๊บมา ก็มาตรงนี้ค่ะ ที่เก็บน้ำค่ะตรงนี้สระ สระตรงนี้ ตอนนี้ท่านสารวัตรค่ะ เก็บคันคูอยู่ค่ะนะ
เอาน้ำมาให้หน่อยเร็ว
ครับ เดี๋ยวครับผม พา เอฟ ซี ดูท่านสารวัตรทำงานก่อน หรือให้แขนก่อนบ่
น้ำไม่กินแน่
แขนก่อนบ่
แทนก่อนแทนก่อน
ให้เพิ่นเบิ่งท่านสารวัตรเก็บงานก่อนนี่ เดี๋ยวไปเอาน้ำมาให้ซุปเปอร์ยาวก่อนค่ะ เดี๋ยวแค้นแล้วค่ะ